สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้นิชามาในรอบดึกกลางคืนนะคะ ก่อนจะนอนคืนนี้ นิชาอยากจะมาส่งพลังความรัก กำลังใจ ความรัก ที่แม่คนหนึ่งพึงจะมีต่อลูกได้ อาจเป็นเพราะว่านิชาคิดถึงลูกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันที่จะได้พบกับลูก หลังจากที่ไม่ได้เจอกัน 15 วัน เพราะว่าลูกชาย นิชามีลูกชายเป็นวัยรุ่นค่ะ อายุ 17 ปีแล้ว เขาไปเข้าค่ายที่เชียงใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่นิชาจะไปรับลูกชาย แล้วก็จะได้เจอลูกสุดที่รัก ก็เลยอยากจะมาส่งพลังความรักที่แม่คนหนึ่งพึงมีต่อลูก และความรักของลูกที่มีต่อแม่นะคะ วันนี้เป็นคลิปความอบอุ่นอบอุ่นที่แม่นิชาคนนี้ขอส่งพลังความรัก ความอบอุ่น ความเมตตา ความอารี ในความรักของแม่ให้กับทุกๆคนในวันนี้นะคะ ใครเข้ามาฟังช่วงเวลาไหน ช่วงเวลานั้นหัวใจเราอบอุ่นเสมอนะคะ วันนี้นิชา ขอความรักนำทางคิวปิดนำทางความรักของแม่ และความรักของลูกที่มีต่อแม่ รักกันนะคะ แม่ลูกผูกพันค่ะ วันนี้ชาจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ใช้ไพ่ Oracle ชุดแสงสุข แล้วก็ไพ่ทาโร่ The Fool สำรับนี้นะคะ วันนี้เรามารับพลังงานดีๆด้วยกันนะคะ พลังงานดีๆ ส่งมอบความรัก ความปรารถนาดี อบอุ่นในหัวใจ วันนี้ความรักของแม่ ส่งต่อลูกๆ ความรักของลูก ส่งถึงหัวใจของคุณแม่ทุกๆคนด้วยนะคะ ความรักนำทาง ชี้ทางไกด์ไลน์ ขอให้ทุกพลังงาน ขอให้ทุกๆคำพูดของนิชา โอบกอดหัวใจของทุกๆคนที่เข้ามาฟังวันนี้นะคะ สุขใจแสงสุข มีเทียนแสงสุขใจ นิชาขอ 3 ใบค่ะ ไกด์ไลน์ชี้นำทางหน่อยค่ะ นี่ค่ะ วางตรงนี้นะคะ พลังงานแสงสุข ในวันศุกร์แบบนี้ ส่งพลังใจค่ะ โอเคค่ะ เปิดดูด้วยกันนะคะ โอ้ ความสำเร็จ ใบ 21 เสียงเพลง สอนกีตาร์น้อง พี่สอนน้อง สอนน้อง ยิงปืน ใส่พร้อมยิง ปืนแห่งความรัก ไม่ได้ฆ่าใครนะคะ ความรักอยู่ที่ใด ยิงตรงสู่หัวใจของใคร ผู้นั้นจะมีแต่ความรัก พลังงานวันนี้ เป็นพลังงานของความสำเร็จที่ลูกคนหนึ่ง ได้ภาคเพียรร่ำเรียน จนได้รับปริญญา และความสำเร็จของคุณพ่อคุณแม่ ที่ตั้งใจทำงาน เลี้ยงดูลูกรัก จนจบและได้รับปริญญา ไพ่ใบนี้หมายถึงความสำเร็จ ความภาคภูมิใจ ความหวัง ความรัก ทั้งความรักที่พ่อแม่มีให้กับลูก และความรักของลูกที่มีให้กับคุณพ่อคุณแม่ วันแห่งความสำเร็จคือการรับใบปริญญา พลังงานดีๆ สำเร็จสำเร็จนะคะ ชีวิตคือการเรียนรู้สิ่งไหนเราไม่รู้ เราก็ภาคเพียรถามผู้รู้ ถามผู้ใหญ่ ถามคุณครู ถามครูบาอาจารย์ สอนเรา ชีวิตถึงจะมีความสุข อยู่กับผู้รู้ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ความรักอบอุ่น ความรักโอบกอดหัวใจของเราทุกคนค่ะ ใช้ปืนแห่งความรัก มีความรัก เปี่ยมล้น ยิงความรัก เข้าสู่หัวใจของเราและยิงปืนแห่งความรักเข้าสู่หัวใจของคุณพ่อคุณแม่เช่นกันนะคะ ความสำเร็จความรักความหวังกำลังใจ พลังงานดีๆ วันแห่งความสำเร็จ วันแห่งความภาคภูมิใจ วันแห่งความรักนำทางนะคะ อันนี้นิชาให้ไพ่ ทาโร่ สำหรับนี้นะคะ ไกด์ไลน์ชี้ทางนำทางบอกทางเราหน่อยค่ะ ไกด์ไลน์ชี้ทางนำทาง โอเคค่ะ ชาไพ่นี้ ไพ่ The Fool นิชาเดี๋ยวนะคะ ไพ่สำรับเล็กกระทัดรัด สำรับนี้นิชาเพิ่งจะใช้ครั้งแรกนะคะ สับไม่ค่อยถนัดโอเค นะคะ ขอ5ใบค่ะ โอเค 2 3 4 4และ5ใต้สำรับเป็น King of Cup ค่ะ King of Cup ราชาถ้วย ราชาแห่งความสุข ความรักมาเต็มถ้วย และ The Tower ต่อท้าย สิ่งไหนที่มันผ่านไปแล้ว สิ่งนั้น จะผ่านไป สิ่งดีๆกำลังจะมาถึงความสุขความสำเร็จ ราชาแห่งความสุขผู้มั่งคั่งเพียบพร้อม ทั้งความรัก ทั้งความ มุ่งมั่นตั้งใจความสุขความรักความหวังราชาแห่งคัพ คัพเต็มไปด้วยความรัก ความสุข พลังความสุขมาเต็มเปี่ยมเลยค่ะราชาแห่งความรักนิชาจะเปิดพร้อมกันเลยนะคะ5ใบ โอ้ นี่ไพ่8ไม้เท้า King of Pentacles King of Pentacles โอ้โห วันนี้ความสุขมาเต็มเปี่ยมเต็มล้นเลยค่ะ ความสำเร็จ 8 ไม้เท้า พุ่งมาอย่างรวดเร็ว ความสำเร็จ จะมาโดยที่ไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่เราทำไว้ ความมุ่งมั่นความตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผลิดอกออกผล ไม้ ทุก 8 ไม้ ผลิ ยอดแตกใบ พร้อมแล้วกับความเจริญ ความงอกงาม ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับเราทุกๆคนนะคะ เมื่อหัวใจเรามีความรัก อบอุ่น ทุกอย่างพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาในเวลาที่พร้อมนะคะ อะไรก็ห้ามไม่อยู่แล้วค่ะ การเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ 3ถ้วยคือความสุข การเฉลิมฉลอง กับความสำเร็จ ที่ลูกคนหนึ่ง พึง มอบความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ ความสำเร็จ เมื่อเรา เข้าใจ และเราพอใจ และเรา แบ่งปันความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว มันก็เท่ากับว่า เหมือนกับเราได้เฉลิมฉลองชีวิตในทุกๆวัน คือความสุข ที่เพียบพร้อม ความสุขไม่ได้หายไปไหนเลย ถ้าครอบครัว มีความรักและความเห็นอกเห็นใจกัน การมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ก็เหมือนกับเราได้ฉลอง ชีวิตในทุกๆวัน ให้กันนะคะ ความสำเร็จ มหาดเล็ก มอบ1เหรียญ 1เหรียญ ที่ได้มาด้วยความ ตั้งใจและพยายาม 1เหรียญที่ฟันฝ่า คือความสำเร็จ เป็นเงินทอง เป็นความรัก เป็นกำลังใจ เป็นความหวัง ที่ลูกคนหนึ่ง พึงมีต่อ บุพการี จงมีความรักความกตัญญูนำทางนะคะ ไม่ว่าเราจะคิดทำสิ่งใด เราจะทำสำเร็จค่ะ King of Pentacles ราชาแห่งเหรียญ ผู้ที่เพียบพร้อม พรั่งพร้อมบริบูรณ์ สิ่งที่ได้มา ได้มาจาก ความมานะ ความอดทน ความพยายาม สร้างมาด้วยตัวเอง จนมาถึงวันนี้ เป็นวันที่ เรามีความสุข เมื่อเราสร้างเหตุไว้ดี สิ่งที่เราทำไว้ก็พร้อมจะผลิดอกออกผล มาให้เรามาอยู่จุดในวันนี้ที่เรารู้สึกพึงพอใจ และไม่ได้รู้สึก ขาดเหลือสิ่งใด เพราะชีวิตของเรา อยู่ใน นาทีนี้ วินาทีนี้ ถ้ายังไม่ได้บอกรักคุณพ่อคุณแม่ บอกได้ทุกวันนะคะ บอกกันได้ทุกๆวัน ความรักคือการที่ เราต่างฝ่ายต่างมอบความรู้สึก และมอบความรักดีๆให้ต่อกัน Two of Cup ความรัก จะอยู่กับหัวใจของเรานิรันดร์ ความรักอยู่ที่ไหน ความสุข การเฉลิมฉลอง ความบริบูรณ์ ความอบอุ่นในครอบครัว อยู่กับเราค่ะ วันนี้พลังงานของวันนี้เป็นพลังงานที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย นิชาขอส่งมอบพลังงานดีๆแบบนี้ ให้กับทุกๆคนนะคะ ให้ความรักของแม่โอบกอดลูก ให้ความรักของลูก ความกตัญญูของลูก โอบกอดหัวใจของพ่อแม่เช่นกันค่ะ วันนี้ นิชา อยากจะให้ The Fool เป็นตัวแทนแห่งความอิสระ เป็นตัวแทนแห่งความ หลุดพ้น หลุดพ้นจากความเศร้า หลุดพ้นจาก สิ่งทั้งหลายที่เราไม่ต้องการ สิ่งไหนเราไม่ต้องการ สิ่งนั้นเราไม่ต้องมาเก็บมาไว้นะคะ ความรัก นำทางเพียงรักเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตของเราในทุกๆวันมีความสุข ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักและความเมตตาต่อกัน ทุกๆวันก็จะเป็นวัน ที่ดีๆ วันนี้ นิชาขอส่งพลังงานนี้ และขอรับพลังงานนี้ ด้วย ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข สมหวัง สมปรารถนา ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่น เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ขอให้ความรักนำทางค่ะ สวัสดีค่ะ